โรงเรียนบ้านปล้องใต้
โรงเรียนบ้านปล้องใต้ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สี่ เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนจำนวน หกสิบ คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายกลทักษ์ ยะตัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปล้องใต้ สภาพแวดล้อมของโรงเรียนบ้านปล้องใต้ สะอาด ไม่มีขยะ มีความปลอดภัย ห้องเรียนเพียงพอจำนวน เก้า ห้องเรียน ห้องเรียนพร้อมสำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จัดโต๊ะเก้าอี้ นักเรียนอย่างเป็นระบบ เหมาะสม และเพียงพอต่อผู้เรียนในชั้นเรียน สภาพห้องเรียนมีแสงสว่างเพียงพอ มีความเหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ และมีอุปกรณ์รับสัญญาณทางไกลที่มีประสิทธิภาพ และสามารถใช้งานได้ทุกห้องเรียน ครูกำกับดูแลกระตุ้นให้ผู้เรียน ทุกคนร่วมหาคำตอบ และทำกิจกรรมตามที่ครูกำหนด มีการจัดนำทีวีติดตั้งให้เหมาะสมกับระดับสายตาของนักเรียน และสัญญาณทุกห้องพร้อมใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วเพียงพอ และมีการดูแลบำรุงรักษาอุปกรณ์อย่างต่อเนื่อง ครูมีความเอาใจใส่และดูแลนักเรียนเป็นอย่างดี มีการเตรียมการสอนล่วงหน้าทั้ง หก ห้องเรียนของระดับชั้นประถมศึกษา และ สอง ห้องของระดับชั้นอนุบาล ทางโรงเรียนมีการนำเอา DLTV เข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยครูมีการเตรียมการสอนล่วงหน้า ด้วยการศึกษาแผนการจัดการเรียนรู้ สื่อและใบงานอย่างละเอียด รวมทั้งดูวิดีโอการสอนล่วงหน้าจาก DLTV และร่วมกันจัดการเรียนรู้กับครูโรงเรียนต้นทาง เอาใจใส่ กำกับ ดูแลช่วยเหลือ แนะนำนักเรียนให้ปฏิบัติกิจกรรมการเรียนอย่างเต็มความสามารถ ครูศึกษาทบทวนหลักสูตรสถานศึกษา โครงสร้างเวลาเรียน แต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับโครงสร้างเวลาเรียนของโรงเรียนต้นทาง ครูร่วมกิจกรรมการเรียนรู้พร้อมกับครูโรงเรียนต้นทาง ทบทวนคำถาม และตั้งคำถามเพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ ครูผู้สอนมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีการจัดการเรียนรู้เชิงลึก Active Learning และมีการบันทึกหลังสอน นักเรียนมีผลงานหลังจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลระหว่างและหลังการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการนิเทศภายในการจัดการเรียนรู้โดยใช้ DLTV มีคู่มือปฏิทินแนวทางปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ทุกชั้นเรียนได้รับการนิเทศตามที่กำหนดอย่างเป็นระบบ รายงานผลการดำเนินงาน วิธีปฏิบัติที่ดีของโรงเรียนบ้านปล้องใต้ ครูผู้เอื้อสู่พลังขับเคลื่อนการเรียนรู้ ภายใต้กรอบแนวคิด จี ทู เอส Learning Facilitator เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้วยการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม คือการหลอมรวมบทบาทของครูให้เป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจ บทบาทของครูผู้เอื้ออำนวยการเรียนรู้ในบริบทของการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะครูไม่ได้เป็นเพียงผู้ถ่ายทอดความรู้ แต่เป็นผู้ที่คอยสนับสนุน ชี้แนะ และกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง ด้วยแนวคิด จี ทู เอส Learning Facilitator G Guide ครูทำหน้าที่เป็นผู้นำทางให้นักเรียนเห็นเส้นทางและเป้าหมายการเรียนรู้ สร้างความเข้าใจและเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่บทเรียน ดี แอล ที วี S Support ครูทำหน้าที่เป็นผู้คอยให้การสนับสนุนและช่วยเหลือนักเรียน เมื่อนักเรียนเผชิญกับอุปสรรคหรือความไม่เข้าใจ เพื่อให้การเรียนรู้ดำเนินไปอย่างราบรื่น S Stimulate ครูทำหน้าที่เป็นผู้กระตุ้นให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหา และการต่อยอดองค์ความรู้ เพื่อให้นักเรียนเป็นผู้ขับเคลื่อนการเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างแท้จริง รางวัลและผลการปฏิบัติงานที่ภาคภูมิใจของโรงเรียนบ้านปล้องใต้ ด้านสถานศึกษา เป็นโรงเรียนที่มีผลการทดสอบระดับขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สูงกว่าระดับประเทศ โดยใช้วิธีการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม โรงเรียนได้รับรางวัลวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ โครงการยกระดับคุณภาพ โรงเรียนขนาดเล็ก และโครงการพัฒนานวัตกรทางการศึกษา เพื่อพัฒนาท้องถิ่นโดยใช้สมรรถนะเป็นฐาน ระดับเหรียญทองจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา โครงการสุดยอด โรงเรียนสุขภาพดี เอ ไอ เอ Healthiest School ได้รับการประเมินผลวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียนขนาดเล็กที่มีนวัตกรรมในการจัดการศึกษา และการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ ระดับยอดเยี่ยม ด้านผู้บริหารและครูผู้สอน ได้รับโล่บุคลากรต้นแบบแห่งชาติ คนดีของสังคม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาขาผู้บริหารสถานศึกษาแบบอย่างที่ดี จากสมาคมเพื่อการศึกษาทางไกล ได้รับโล่รางวัล ครูผู้นำการเปลี่ยนแปลงระดับจังหวัด และระดับเขตพื้นที่การศึกษา โครงการจัดการเรียนการสอนรายวิชาแบบบูรณาการ โดยใช้สเต็มศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการสอนของครูในโรงเรียนชายขอบจังหวัดเชียงราย โดยมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ได้รับโล่รางวัล มีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนพิการดีเด่น ชนะเลิศระดับเหรียญทอง และได้รับโล่รางวัล มีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ด้านการปฏิบัติงานช่วยเหลือนักเรียนพิการดีเด่น ชนะเลิศระดับเหรียญทอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับจังหวัด โดยความร่วมมือของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเชียงราย ด้านผู้เรียน รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเล่านิทาน การแข่งขันวาดภาพระบายสี การแข่งขันประกวดภาพยนตร์สั้น จากการเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สี่ ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านปล้องใต้ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงจัดตั้งมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ในพระบรมราชูปถัมภ์ และพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสานต่อมูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียม เพื่อเยาวชนไทยได้มีการศึกษาที่ดีและนำความรู้มาพัฒนาประเทศชาติสืบไป